สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้มาทำคดีทุจริตนะคอร์รัปชันเรื่องค่าอำนวยความสะดวก หรือที่เขาเรียกกันในวงการนักทุจริตว่าอนออ่างนอหนูนะครับ อนหรืออำนวยความสะดวกมันคือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและมันคือการเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการในหน้าที่อันมิชอบด้วยกฎหมาย เช่นไปพบการกระทำความผิดจับผู้ต้องหาบุหรี่ไฟฟ้า เจ้าของเว็บพนันมาแล้วก็ตบทรัพย์เรียกเงินแล้วปล่อยตัวไปเหมือนกับที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ นะครับ นะเรียกว่านะอนอำนวยความสะดวกก็คือการตบทรัพย์หรือเรียกว่าการเรียกรับทรัพย์สินเพื่อกระทำการไม่กระทำการโดยในหน้าที่ มีหลายคดีครับเรื่องตบทรัพย์เช่นอัยการที่โดนศาลจำคุกไปเจ็ดปีไล่ออกจากราชการอันนั้นก็เรียกเงินบังคับให้ นะเขาเรียกอะไรนะให้ผู้เสียหายเลี้ยงอาหารให้กับลูกน้องเรียกเงินสามแสนสุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีนะครับหรือเรียกเงินเพื่อสั่งไม่ฟ้องทั้งตำรวจทั้งอัยการตอนนี้มีคดีประเภทนี้หลายคดี นะครับเรียกว่าคดีตบทรัพย์คดีตบทรัพย์ภาษาชาวบ้านภาษากฎหมายคือเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สิน นะจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยเราจะเห็นนะครับว่าทุกวันนี้ตำรวจนะครับ นะไม่สามารถไปจับกุมพวกพนันออนไลน์รายใหญ่ๆได้มักจะอ้างว่าหลักฐานไม่พอ ผมฟังแล้วรู้สึกว่าเราจะมีตำรวจไว้ทำไมในเมื่อ ประชาชนรู้มาตั้งนานว่าเว็บพนันออนไลน์เหล่านี้มีมานานร่ำรวยจนหนีไปต่างประเทศตำรวจบางคนที่รับผิดชอบยังไม่มีปัญญาไปจับกุม ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพยานหลักฐานไม่พอทั้งที่เว็บพนันเหล่านี้มีมานานแล้ว รถตำรวจนำขบวน นักท่องเที่ยวหรือเอกชนก็มีมานานแล้ว ค่าอำนวยความสะดวกก็มีมานานแล้ววิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งก็มีมานานแล้ว รับเงินสั่งไม่ฟ้องก็มีมานานแล้วบ่อนการพนันก็มีมานานแล้วขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาก็มีมานานแล้วทำไมข้าราชการและนักการเมืองเหล่านี้จึงไม่จับกุมดำเนินคดีจึงถูกตั้งคำถามจากประชาชนว่ารับสวยเป็นรายเดือนแลกกับการไม่ดำเนินคดีหรือไม่เขาเรียกว่าตบทรัพย์นะครับนะจับแล้วปล่อยหรือพบการกระทำความผิดเก็บเป็นรายเดือนไม่ดำเนินคดีเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ทนายเดชาด้วย สวัสดีครับ